อำนาจและความต้องการหากมีอยู่ในจิตใจมนุษย์นั้น มันก็ไม่มีทางสิ้นสุด หากไม่ทำอย่างใจตัวเองปรารถนา สวัสดีครับ มาพบกันครับกับ YouTube ช่องพเนจรโลก ก็จะเอาเรื่องราวทั่วโลก เรื่องราวที่คนยังไม่รู้มาถ่ายทอดให้ท่านได้รับชมรับฟังกันครับ หากชอบคลิปก็ขอคนละหนึ่ง Subscribe คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ และคอมเมนต์มาให้ด้วยครับผม ความขัดแย้งที่มีอยู่ทั่วโลกนั้น ต้องบอกเลยครับว่าความขัดแย้งนั้นมันเกิดขึ้นจากความคิดไม่ตรงกัน หรือหลายๆแนวคิด และอีกส่วนหนึ่งมันก็จะโยงไปถึงผลประโยชน์ที่มี โดยเฉพาะความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนั้น จะเกิดขึ้นโดยผู้มีอำนาจครับ อำนาจมีอยู่สองอย่างครับ หนึ่ง อำนาจทางการทหารครับ สอง อำนาจของตัวเงินตรานั่นเองครับ อำนาจสองอย่างนี้ได้เข้าไปครอบงำในจิตใจ หรืออยู่ในจิตใจใครแล้ว บอกได้เลยครับว่าอำนาจสองอย่างนี้จะสะกดให้คนผู้นั้นไม่ค่อยสนใจใครครับ อำนาจของสองสิ่งนี้มักจะย่อมคู่กันเสมอครับ โดยถ้ามีอำนาจเงินทองแล้ว ก็จะมาด้วยการโหยหาอำนาจอย่างอื่นครับ โดยอำนาจอย่างอื่นนี้จะเป็นอำนาจการปกครองครับผม เพราะว่าจะดึงผลประโยชน์เข้ามาสู่ตัวเองได้ครับ เรื่องราวในวันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องราวของความขัดแย้งในประเทศพม่าครับ ก่อนหน้านี้ผมได้เดินทางเข้าไปในประเทศพม่าครับ ประเทศพม่านั้นเป็นประเทศที่สวยครับผม ผมยอมรับว่าประเทศพม่านั้นมีวัดวาอารามเยอะนะครับ และก็มีเจดีย์ที่สวยงามครับ และก็คนพม่าพื้นเพจริงๆแล้วเป็นคนเคร่งเรื่องศาสนาพุทธครับผม เพราะว่าการแต่งกายเข้าไปร่วมพิธีกรรมทางศาสนาพุทธนั้น พวกเขาต้องแต่งให้สวยงามและดูดีครับ แต่ด้วยความขัดแย้งในประเทศพม่าครับ ทำให้ประเทศพม่านั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ไม่น่าเที่ยวครับ เพราะว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้น มันก็แบ่งชนชั้นหรือชนออกเป็นหลายกลุ่มครับ ทำให้การเดินทางท่องเที่ยวในพม่าเขตรอบนอก จึงไม่มีความปลอดภัยครับ สมัยโบราณไทยกับพม่าก็รบกันเรื่อยมาครับ ยึดดินแดนกันไปมา เพื่อจะเอาทรัพยากรและทรัพย์สมบัติของดินแดนนั้นครับ แต่พอนักล่าอาณานิคมเข้ามามีบทบาท ไม่ว่าจะเป็นโปรตุเกสครับ ฝรั่งเศส สเปน นักล่าอาณานิคมพวกนี้ก็มาจัดการกับผืนแผ่นดินในเอเชียและยึดเอาทรัพย์สินมีค่าและทรัพยากรมีประโยชน์กลับไปสู่ประเทศของตัวเอง ความขัดแย้งภายในพม่า ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในประเทศพม่าปัจจุบัน ซึ่งมีมาตั้งแต่การได้รับเอกราชจากสหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษในพ.ศ. สองสี่เก้าหนึ่ง รัฐบาลกลางหลายชุดได้สู้รบกับกบฏเชื้อชาติและการเมืองไม่จบสิ้น ในการก่อการกบฏช่วงแรกๆเกิดจากพวกนิยมซ้ายหลายสี ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวพม่า และโดยสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง k n u กบฏเชื้อชาติอื่นปะทุขึ้นโดยเฉพาะช่วงต้นคริสตศตวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ หลังรัฐบาลกลางเสียรัฐบาลแบบสหพันธรัฐนับตั้งแต่ต้นคริสตศตวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เป็นต้นมา การก่อการกำเริบด้วยอาวุธที่มีวัตถุประสงค์ทางการเมืองค่อยๆหมดไป วันที่ สอง เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ปัจจุบัน เจ็ดสิบสี่ ปี สองร้อยเจ็ดสิบเก้า วัน ที่กำลังดำเนินการอยู่ในประเทศพม่า ความขัดแย้งด้านเชื้อชาติขนาดใหญ่ในรัฐกะชิน รัฐกะยา รัฐกะเหรี่ยง รัฐยะไข่ และรัฐฉาน มีหลายกลุ่มลงนามยุติการหยุดยิงตั้งแต่ปี สองห้าสามหนึ่ง ต่อมารัฐธรรมนูญเมียนมา พ.ศ. สองห้าห้าหนึ่ง ตั้งเขตปกครองตนเองสำหรับชนกลุ่มน้อยชาติพันธุ์ต่างๆ เกิดความรุนแรงเป็นระยะระหว่างกองกำลังรัฐบาลและผู้ก่อการกำเริบที่กำลังดำเนินการอยู่หลายๆกลุ่มชาติพันธุ์ การสูญเสียเสียชีวิตราวๆ สองแสนห้าหมื่น คน พลเรือนพลัดถิ่นราวๆ หนึ่งล้านคน การก่อการกำเริบเหล่านี้ได้รับการสนับสนุนหรือถูกต่างชาติบงการ ทำให้การปิดประเทศทรุดหนักลง ความสงสัยและความกังวลในหมู่ชาวพม่าทั้งชนกลุ่มน้อยในประเทศและต่างประเทศ อังกฤษบางกลุ่มสนับสนุนกลุ่มกะเหรี่ยง ปากีสถานตะวันออก บังกลาเทศปัจจุบันสนับสนุนมุสลิมโรฮิงจาตามแนวชายแดนกับการหนุนหลังของตะวันออกกลาง อินเดียกล่าวกันว่าข้องเกี่ยวกับกะสีนและกะเหรี่ยง จีนสนับสนุนพรรคคอมมิวนิสต์พม่า ภายหลังคือว้า กบฏนาคและกะสีน สหรัฐสนับสนุนก๊กมินตั๋ง และไทยสนับสนุนกลุ่มกบฏหลายกลุ่ม เพื่อสร้างรัฐหรือพื้นที่กันชน ก่อนการหยุดยิงกองทัพที่มีชาวพม่าเป็นส่วนใหญ่ได้ดำเนินการทัพในฤดูแล้งทุกปีแต่คว้าน้ำเหลว พวกกบฏจะกลับมาทุกครั้งเมื่อกองทัพถอนกองกำลังออกจากพื้นที่และรัฐบาลกลางที่พม่าครอบงำพลเรือนหรือคล้ายทหารก็ไม่สามารถบรรลุข้อตกลงทางการเมืองได้แม้เป้าหมายของการก่อการกำเริบทางเชื้อชาตินั้นสำคัญ รวมทั้งกลุ่มที่ปกครองตนเองมิใช่การแยกตัวเป็นเอกราช ปัจจุบันรัฐบาลได้ลงนามข้อตกลงหยุดยิงอย่างอึดอัดกับกลุ่มก่อการกำเริบส่วนใหญ่ แต่กองทัพยังไม่ได้รับความเชื่อใจจากประชากรในท้องถิ่น กองทัพถูกกล่าวหาอย่างกว้างขวางว่าการปฏิบัติต่อประชากรท้องถิ่นอย่างเลวร้าย แต่ไม่ถูกลงโทษ และถูกมองว่าเป็นกองกำลังยึดครองในภูมิภาคเชื้อชาติต่างๆ ปัจจุบันความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นไปเพื่อการต่อต้านรัฐบาลทหารซึ่งปกครองประเทศตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ความขัดแย้งนี้เป็นสงครามที่กำลังดำเนินอยู่เก่าแก่ที่สุดในโลก และได้รับความสนใจจากนานาชาติ อันเป็นผลจากการก่อการกำเริบ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด ในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด งานของนักเคลื่อนไหวอองซานซูจี การประท้วงต่อต้านรัฐบาลในปลายพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ และความเสียหายอันเกิดขึ้นจากพายุไซโคลนนากิส ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า แปดหมื่น คน และสูญหายอีก ห้าหมื่น คน ในกลางพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ส่วนอองซานซูจีนั้นเธอเป็นนักการเมืองและนักเคลื่อนไหวทางการเมืองของพม่าที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก จนมีเรื่องราวของเธอเอามาทำเป็นหนังครับ ในการเลือกตั้งทั่วไปในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม พรรค เอ็น แอล ดี นั้นได้คะแนนเสียงทั้งประเทศ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และที่นั่ง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเก้าสิบสอง จาก สี่ร้อยแปดสิบห้า ที่นั่งในรัฐสภา ทว่าเธอถูกควบคุมตัวในบ้านก่อนการเลือกตั้ง เธอยังอยู่ภายใต้การควบคุมตัวในบ้านในประเทศพม่าเป็นระยะเวลาเกือบ สิบห้า ปีจาก ยี่สิบเอ็ด ปีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จนการปล่อยตัวครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทำให้เธอเป็นนักโทษทางการเมืองที่ขึ้นชื่อที่สุดในโลกคนหนึ่งครับ ต่อมาในการเลือกตั้งทั่วไปปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พรรค เอ็น แอล ดี ได้คะแนนเสียงทั้งประเทศ แปด สิบหกเปอร์เซ็นต์ สองร้อยห้าสิบห้า ที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรและ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ที่นั่งในสภาเชื้อชาติ ทว่าเธอซึ่งเป็นประธานพรรค เอ็น แอล ดี ไม่สามารถดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเนื่องจากมีข้อห้ามในรัฐธรรมนูญครับ จากที่ประชาชนชาวเมียนมาได้ไว้ใจและมีความเชื่อมั่นในประชาธิปไตยที่อองซานซูจีจะมอบให้พวกเขา แต่สุดท้ายอองซานซูจีเองก็โดนการก่อการรัฐประหารของกองทัพเมียนมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด ทำให้ประชาชนนั้นลุกฮือขึ้นประท้วงทั่วประเทศ ส่งผลให้กองทัพเข้าปราบปรามกลุ่มผู้เรียกร้องประชาธิปไตยอย่างรุนแรง นอกจากนี้ยังนำไปสู่การสู้รบใหม่ระหว่างชนกลุ่มน้อยติดอาวุธ กับรัฐบาลทหารเมียนมา ซึ่งถูกกล่าวหาว่าก่อเหตุวินาศกรรม และใช้การโจมตีทางอากาศต่อหมู่บ้านของพลเรือน คาดว่ามีประชาชนเสียชีวิตจากการปราบปรามกลุ่มคนเห็นต่าง กับกองทัพแล้วกว่า สองพันหกร้อย คน การเล่นงานทางกฎหมายอย่างไม่ปราณีต่อนางอองซานซูจีแสดงให้เห็นว่ากองทัพเมียนมาใช้ศาลเป็นอาวุธในการสกัดกลุ่มคนเห็นต่างและตั้งข้อหาจอมปลอมต่อพวกเขา การพิจารณาคดีเพิ่มเติม ห้า ข้อหาสุดท้ายที่นางอองซานซูจีเผชิญ ซึ่งศาลตัดสินให้เธอมีความผิดทุจริตจากการไม่ปฏิบัติตามกฎเรื่องการให้รัฐมนตรีคนหนึ่งเช่าเฮลิคอปเตอร์ ก่อนหน้านี้อดีตผู้นำการเรียกร้องประชาธิปไตยในเมียนมาได้ถูกตัดสินให้มีความผิดใน สิบสี่ ข้อหา ซึ่งรวมถึงการละเมิดความปลอดภัยสาธารณะในช่วงการระบาดของโควิด การนำเข้าเครื่องรับส่งวิทยุแบบพกพา และการละเมิดกฎหมายว่าด้วยความลับราชการ นางอองซานซูจีปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด การพิจารณาคดีในปีนี้ของเธอมีขึ้นเป็นการลับๆ โดยไม่เปิดให้สาธารณชนหรือสื่อมวลชนเข้ารับทราบ นอกจากนี้ทีมทนายความของเธอยังถูกห้ามมิให้พูดคุยกับผู้สื่อข่าวอีกด้วย รัฐบาลทหารพม่านำโดยมินอองไลน์นั้นทำความมืดมนเข้าสู่ประเทศพม่า ทำให้ประชาชนและกลุ่มชนที่อยู่ในพม่าที่เป็นฝ่ายที่สนับสนุนอองซานซูจีนั้นเกิดความเคลือบแคลงใจ และต่อต้านอย่างรุนแรงโดยการรวมกำลังกับกะเหรี่ยง k n u เข้าสู้รบกับกองกำลังของทหารพม่าอย่างต่อเนื่องโดยไม่ลดละ ความขัดแย้งโดยตรงในประเทศเมียนมานั้นต้องบอกครับว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากการสูญเสียผลประโยชน์และก็สูญเสียอำนาจของผู้นำรัฐบาลทหารพม่าหรือกองทัพ นำโดยมินอองไลน์จึงได้เกิดการยึดอำนาจอองซานซูจีเข้ามาอยู่ในกำมือและยัดข้อหาต่างๆให้อองซานซูจีนั้นรับผิดครับแต่ประชาชนไม่เห็นด้วยกับการตัดสินของรัฐบาลทหารพม่าจึงลุกฮือขึ้นต่อต้านเรียกร้องประชาธิปไตยและให้ปล่อยตัวนางอองซานซูจีที่พวกเขารักครับและไปร่วมกับชนกลุ่มน้อยหรือกะเหรี่ยง k n u เป็นกองทัพขนาดใหญ่เข้าต่อสู้และต่อต้านกับรัฐบาลทหารพม่าอย่างต่อเนื่องและความขัดแย้งที่เกิดขึ้นกับชนกลุ่มน้อยของรัฐบาลทหารพม่านั้นก็ไม่มีทางสิ้นสุดลงครับเพราะว่าสนธิสัญญาการหยุดยิงนั้นไม่มีเกิดขึ้นอีกแล้วครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการต่อสู้ระหว่างชนกลุ่มน้อยกะเหรี่ยงกับรัฐบาลทหารพม่านั้นหากตกลงกันไม่ลงตัวโดยข้อเสนอที่ให้ปล่อยตัวนางอองซานซูจีและก็เรียกร้องให้เกิดประชาธิปไตยนั้นตกลงกันไม่ได้การสู้รบนี้ก็จะไม่มีการยุติลงและก็จะต่อเนื่องยาวนานไปอีกไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะจบครับหลายๆประเทศนั้นผู้นำที่มีอำนาจจะต้องมีความเมตตาจิตและก็เอื้อเฟื้อต่อประชาชนในปกครองของตัวเองครับ และอำนาจที่ได้มานั้นก็ต้องถูกต้องด้วยและผลประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คืออำนาจของเงินหากผู้นำโหยหาอำนาจของเงินมากเกินไปก็จะทำให้ประชาชนในประเทศนั้นเดือดร้อนเป็นอย่างมากครับขอบคุณท่านที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กับพเนจรโลกด้วยนะครับที่สำคัญขอคอมเมนต์เด็ดๆมาให้ด้วยครับผมในคราวหน้าผมก็จะเอาเรื่องราวบนโลกใบนี้สิ่งที่คนไม่รู้สิ่งที่คนอยากจะรู้และสิ่งที่คนอยากจะฟังรายละเอียดมาถ่ายทอดให้ท่านได้รับชมรับฟังอีกในคราวหน้าขอขอบพระคุณครับผม